วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ แปด โดย กษัตริย์กฤษณะที่ หนึ่ง แห่งราชวงศ์ราชกูฏสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระศิวะ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาฮินดู ซึ่งตามความเชื่อแล้ว พระศิวะจะประทับอยู่ที่เขาไกรลาศครับ ความน่าทึ่งแรกที่เราต้องรู้เลยคือขนาดครับ ตัววิหารมีความสูงกว่า สามสิบ เมตร ยาวเกือบ แปดสิบสอง เมตร และกว้าง สี่สิบหก เมตร ใหญ่กว่าวิหารพาร์เทนอนที่กรีซเสียอีกนะครับ และที่เจ๋งสุดๆก็คือ มันถูกแกะสลักออกมาจากภูเขาหินบะซอลต์เพียงก้อนเดียวเท่านั้น ไม่มีการใช้ปูน ไม่มีการต่อเติม เป็นงานแกะสลักหินก้อนเดียว หรือ Monolithic Rock Cut Structure ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ช่างแกะสลักยุคโบราณต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขา แล้วเริ่มขุดเดาะลงมาทีละชั้น จากนั้นก็ค่อยๆ แกะสลักรายละเอียดทั้งหมด ทั้งเสา หน้าต่าง ประติมากรรมรูปเทพเจ้า สัตว์ในตำนาน และเรื่องราวจากมหากาพย์รามายณะ ทั้งหมดนี้ด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายอย่างสิ่วและค้อนเท่านั้นครับ ไม่ใช่แค่แกะสลักตัววิหารนะครับ แต่รอบๆวิหารยังมีลานกว้าง อาคารและกำแพงแกะสลักที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด โอ้โห ความแม่นยำในการวัด การวางแผง และความอดทนต้องอยู่ในระดับไหนกันเนี่ย แถมสถาปัตยกรรมยังเลียนแบบรูปแบบวัดที่สร้างด้วยการก่ออิฐอย่างสมบูรณ์แบบ มีทั้งโกปุรัม คือซุ้มประตู หอประชุม ศาลหลัก และรูปสลักของโคนนทิ มันเหนือจินตนาการไปมากจริง ๆ ครับ แต่ความน่าทึ่งที่ทำให้วิหารไกรลาศเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงไม่จบไม่สิ้น มันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ วิศวกรประเมินว่าการสร้างวิหารขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลักร้อยปีครับ แต่จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ วิหารแห่งนี้อาจจะสร้างเสร็จเพียงในเวลาเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นเอง ฟังแล้วขนลุกไหมครับ เฉลี่ยแล้วต้องขนหินออกไปตันละเกือบ หกสิบ ตัน ตลอด สิบแปด ปี พวกเขาเร่งงานเหมือนกับมีพลังพิเศษบางอย่างเลยนะครับ สอง. ปริศนาของหินที่หายไป